สวัสดีครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ปุญจะมาแนะนำวิธีการใช้งานห้องติว นะครับ ใช้งานยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุด สำหรับห้องติวนี้ จะชื่อห้องติวกลุ่มปิด เอส เอส ดี หนึ่ง ของกลุ่มสายงานสัสดี นายทหารประทวนคุณวุฒิปริญญาเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตร ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ ก็เหมือนเดิม อาจารย์ก็มักจะให้แนวคิด นะครับ แนวคิดให้คุณได้ตรึกตรอง ไตร่ตรอง ตรึกตรอง คิดตาม ถึง หลักความเป็นจริง นะครับ ทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นฝ่ายที่จะต้องรับฟังรับรู้อย่างเดียว เราสามารถคิดตามได้ อะไรที่มันดีกับตัวเรา เราก็เปิดใจรับ อะไรที่คิดว่ามันไม่เหมาะสม เราก็ก้าวข้ามผ่านไป นี่คือวิทยาทาน นะครับผมอาจารย์อยากจะให้น้องๆลองลอง น้องๆลองนึกภาพตาม กับสิ่งที่เรียกว่าเครื่องมือ อายกตัวอย่างเช่น เอ่อ เครื่องตัดหญ้า ในรูปแบบใหม่ นะครับ อะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดเรามีเครื่องมือหรือว่าเครื่องตัดหญ้าในรูปแบบใหม่ได้รับมานะปว่าร้อยให้เรามา แต่เราไม่รู้วิธีการใช้ไม่ศึกษาคู่มือ นะครับ แน่นอน เราก็ต้องทำไงก็ใช้แบบลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง จนกว่าจะมีทักษะจนกว่าจะเรียนรู้ ตรงนั้นก็เสียเวลาไปเยอะแยะมากงาน ก็ไม่บรรลุไปตามเป้าหมายที่ผู้บัญชาสั่ง ก็คือ มีเครื่องมือแต่ไม่รู้จักวิธีการใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับบางคน ออกทะเลเลย นะครับใช้ไม่เป็นไม่ใช้ไม่รู้ยังไงถอดใจเลิกราไปก่อนเลย นี่แหละครับ เมื่อมีเครื่องมือแล้วคุณก็ต้องรู้วิธีใช้ให้มันเกิดประสิทธิภาพ คู่ขนานกัน เช่นกัน ในการเตรียมตัวสอบของน้องๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตำรา แนวข้อสอบ หรือกระทั่งคอร์สติว สิ่งเหล่านี้อาจารย์ก็จะเปรียบเทียบเหมือน เปรียบเทียบเป็นเครื่องมือทั้งสิ้น อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ เครื่องมือชนิดไหนที่เราคิดว่าเหมาะสมกับเรามากที่สุด ลองนึกภาพตามความเป็นจริงดูว่า ถ้าเราไม่มีประสบการณ์เลยหรือไม่มีพื้นฐานในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเลย แล้วเราจะต้องมาลองผิดลองถูกในการศึกษา วกไปวนมา กับให้ผู้ที่มีความรู้ผู้ที่มีประสบการณ์มาให้คำแนะนำในการใช้เครื่องมือนั้นๆนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องตอบแล้วว่า น้องๆต้องการ สิ่งไหน นะครับมันเหนื่อยมากกับการที่มาลองผิดลองถูกแล้วก็มาบอกตัวเองว่าหาประสบการณ์ทุกวันนี้นะครับ มันมี สิ่งที่เราเรียกว่า shortcut shortcut ที่แปลว่าทางลัด ทางลัดก็คือโค้ชคือพี่เลี้ยง สิ่งเหล่านี้แหละที่จะนำพาให้คุณไปสู่ ไปสู่เป้าหมายหรือความสำเร็จที่คุณต้องการได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว นะครับอาจารย์ให้แนวคิดไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่เนื้อหา ที่อาจารย์ได้แจ้งไว้ว่า คอร์สติว เอส เอส ดี วัน กับคอร์สติวม้ามืดเนี่ย ต่างกันแบบไหนนะครับ นะครับเรามาดูวิธีการใช้ห้องติว ห้องติวนี้จะเป็นห้องติวรหัส เอส เอส ดี วัน หรือว่า เอส เอส ดี หนึ่ง นะครับจะเป็นห้องติวของกลุ่มสายงานสัสดี ในห้องติวนี้ จะมีวิดีโอติวนะครับ อาจารย์จะแบ่งเป็นคู่มือไว้หลังจากที่คุณได้ลิงก์นะครับคุณลงทะเบียนเรียบร้อย อาจารย์ก็จะส่งลิงก์เชิญ นะครับเชิญคุณเข้าสู่ คอร์สติวกลุ่มสายงานสัสดี อันดับแรกเลยคุณคลิกไปที่คู่มือเห็นไหม คลิกไปที่คู่มือคุณจะเจออะไรมากมายเลย คำแนะนำที่หนึ่งคำแนะนำที่สองคำแนะนำที่หนึ่งเป็นอะไร ก็คือ วิธีการฝึกเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดอาจารย์จะบอกว่า อันดับแรกเลยคุณเข้ามาเนี่ย คุณอย่าเพิ่งไปฝึกอะไรคุณทำข้อสอบประเมินผลก่อนลงมือฝึกก่อนนะครับเข้ามาทำข้อสอบ อาจารย์ก็ตามภาพเนี่ยครับคุณก็คลิกเข้าไปเลย หลังจากที่คุณทำข้อสอบเรียบร้อยปุ๊บ นะครับในข้อสอบก็จะมีวิชามากมายเลยที่ให้คุณทำ วิชากลุ่มสายงานสัสดีศาสนาศีลธรรมภาษาไทยภาษาอังกฤษ หลังจากคุณทำข้อสอบเสร็จแล้วคุณก็จะเห็นคะแนนของคุณ เนี่ยแหละคุณก็จะมีแนวคิดแล้วว่า ถ้าคะแนนคุณได้น้อย นะทุกคนจะมีจิตใต้สำนึก คุณก็จะต้องหาวิธีว่าเฮ้ย เราจะต้องฝึกแล้วนะนี่คือรูปแบบการฝึกของอาจารย์ จากนั้น คุณก็ เริ่มวางแผนการฝึกได้นะจันทร์ถึงอาทิตย์เช้ากลางวันเย็นหรืออะไรตามที่คุณสะดวก นะครับ ในคู่มือที่สองเห็นไหมคำแนะนำที่สองจะเป็นวิชาสัสดี นะอาจารย์เขาจะมีอะไร หนึ่ง ตำราหรือว่าคู่มือหรือว่าแนวข้อสอบทั้งสองเรื่อง กฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหารและการปฏิบัติหน้าที่ สำหรับใครที่สั่งเป็นรูปเล่ม คุณก็จะได้ไฟล์นี้ด้วย สำหรับคนที่สั่งเป็นไฟล์ คุณก็มาดาวน์โหลดในนี้ได้เลย นี่คือคู่มือนะครับ ต่อไป ลิงก์ดาวน์โหลดคู่มืออ้างอิง นี่คือตำราฉบับเต็มเลยสี่นะครับสี่เล่ม เอาไว้อ้างอิง อ้างอิงกับอะไร ชุดข้อสอบนี่ไง ชุดข้อสอบเจาะวิเคราะห์สัสดีนะคุณก็คลิกเข้าไปเนี่ย อาจารย์ก็จะมีการติวสดนะครับ
เดียวกัน
นะ
เขาพูดถึงมาตราสิบหก นะครับ
คุณก็เอาข้อสอบอะข้อสอบที่อยู่ในไฟล์เมนูไฟล์เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเมนูไฟล์เนี่ยนี่เมนูไฟล์เนี่ยอาจารย์ใส่ไว้เยอะแยะเลยเอกสารประกอบการติวภาษาไทยชุดข้อสอบเจาะวิเคราะห์สายงานสัสดีชุดสองเนี่ยแหละอันนี้แหละที่คุณจะต้องมาเปิดคู่ขนานแล้วทำตามนะครับคุณไม่ต้องไปนั่งพกตำราอะไรเล่มใหญ่ๆอะไรมากมายทุกวันนี้นะครับคุณเราการติวเนี่ยติวคือเราต้องการไปเก็บคะแนนนะครับความรู้ได้แน่นอนแต่ว่าเราต้องการไปเก็บคะแนนเก็บคะแนนเพื่อการแข่งขันเพราะฉะนั้นจะเป็นลักษณะเครื่องช่วยฝึกแบบนี้คุณจะเรียนรู้ได้รวดเร็วมากนะครับนะสัสดีต่อไปนะชุดตอนที่หนึ่งอาจารย์จะมีให้สองตอนสองตอนนี้ก็ สามสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับคุณก็ไปต่อยอดบางข้ออาจารย์เฉลยคุณก็กาไปแต่ถ้าบางข้อไม่เฉลยอ่ะคุณก็ต้องฟังวิดีโอไปเรื่อยๆแล้วคุณก็คอยเฉลยอะไรที่คุณสงสัยอยากต่อยอดคุณก็มาศึกษาจากคู่มืออ้างอิงเหล่านี้ส่วนตำราทั้งสองเล่มนี้เปรียบเสมือนเข็มทิศเข็มทิศก็คืออะไรจะเป็นสรุปกับปัญหาถามตอบปัญหาถามตอบก็คือไม่มีกขคงคือถามมาแล้วตอบข้อที่ถูกเลยนะครับจะเป็นเสมือนเข็มทิศที่จะบอกคุณว่าเนี่ยแหละโครงสร้างของเนื้อหาที่จะออกข้อสอบมันจะเป็นแบบนี้คุณจะมองเห็นภาพรวมเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีประสบการณ์ไม่มีพื้นฐานในสายงานสัสดีมาก่อนเลยนี่แบบฝึกพวกนี้สามารถตอบโจทย์คุณได้เลยตรงนี้อยู่ที่ว่าถ้าคุณใช้งานได้บ่อยขึ้นทักษะคุณก็จะเริ่มแน่นขึ้นแค่นั้นเองนะครับมันเปรียบเสมือนเครื่องมือที่อาจารย์บอกตั้งแต่ตอนแรกเครื่องมือคืออะไรถ้าคุณฝึกบ่อยๆฝึกมากๆฝึกจนชินแล้วมันก็จะชินไปเองนี่คือวิชาสัสดี ต่อไปศาสนาศีลธรรมเห็นไหมอาจารย์เขามีวิดีโอติวไว้เยอะแยะเลยตอนที่สี่ตอนที่สาม ตอนที่สองตอนที่หนึ่ง วิชาพวกนี้ศาสนาศีลธรรมหรือภาษาไทยภาษาอังกฤษอ่ะ มันไม่ใช่วิชาท่องจำ นะครับคุณจะต้องรู้จักแก่นรู้จักหลักหลักการทำข้อสอบเพราะฉะนั้น ถ้าคุณคิดว่าคุณมีประสบการณ์ไม่เพียงพอคุณต้องมาฟังอาจารย์ติวก่อนแล้วคุณจะเปิดโลกทัศน์อ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้และจากนั้นก็เหมือนเดิมอาจารย์ก็ใส่ไฟล์ข้อสอบชุดใหญ่ไว้ให้คุณเลย เห็นไหมล่ะ ในเมนูที่ชื่อว่าไฟล์เต็มไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหม คู่มือเตรียมสอบวิชาศาสนาศีลธรรม ชุดใหญ่เลยนะครับในตรงนี้ ยังไม่จบแค่นั้น ในคู่มือก็จะมีวิชาอะไรอีกเห็นไหมภาษาไทยอาจารย์ก็ใส่ไว้ให้อีกชื่อ ที พี แปด ใช่ไหมเป็นวิดีโอ รวมถึงชุดข้อสอบเห็นไหมล่ะ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอให้ทุกท่านนะครับเปิดชีต เปิดชีตที่ชื่อรหัส
นี่ครับที่อาจารย์เรียกว่าการติว
ทีพีแปด ที่ปรากฏตรงปรากฏตรงต่อหน้าท่านนะครับ
คุณสามารถ จะใช้เวลาเงียบๆ
ชุดข้อสอบวิชาภาษาไทยรหัสทีพีแปดทีพีแปดประกอบการติว
จัดสรรเวลาให้กับตัวเอง คุณสงสัยอะไรตรงไหนวิดีโอติวเป็นเสมือนพี่เลี้ยง
นะครับนี่จะเป็นการติวเขาเรียกการติวโฟกัสตัวข้อสอบแล้ว
นะครับนี่แหละครับ นึกสภาพจะไปอ่านเองแล้วแบบไม่มีประสบการณ์อ่ะไม่รู้ว่าทิศทางที่อ่านไปเนี่ย
เราจะไปกันเร็วนิดนึง วิธีการ ศึกษา
มันจะเป็นยังไงต่อไปมันไม่มีแรงบันดาลใจเลยแต่คุณติวไปด้วย
ก็คือ คุณจะต้อง ฟังอาจารย์เฉลยและอธิบายไปจนจบ
เสร็จแล้วคุณเข้ามาสอบด้วยอาจารย์มีให้คุณสอบตลอดเวลา
อาจารย์จะไม่มีตัวเฉลยให้พวกคุณ
เห็นไหม ต่อไปวิชาภาษาอังกฤษเห็นไหมอาจารย์ก็ใส่ไว้อีกเต็มไปหมดเลยเห็นไหมใส่ให้คุณมากมายเลย นี่อาจารย์จะค่อยๆเติมและสุดท้ายวิชาที่ห้าที่คุณต้องสอบคืออะไร วิชา
อย่างแน่นอนเพราะตัวเฉลยอยู่ในห้องติวจำนวนมากพอแล้ว
<coughs> ความรู้รอบตัวเห็นไหม
ตรงนี้จะเป็นการติว
วิชาความรู้รอบตัว สี่ห้า มิติที่อาจารย์ใส่ไว้ให้คืออะไร ในเรื่องราวที่ใช้ออกสอบเป็นประจำเรื่องราวเกี่ยวกับกองทัพบกของเรานะครับหนึ่ง เรื่องราวเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่พลเมืองตามรัฐธรรมนูญ เรื่องราวเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริศาสตร์พระราชาจิตอาสาเศรษฐกิจพอเพียง นะ และประวัติศาสตร์ชาติไทย ยี่สิบห้า ข้อเนี่ยคุณศึกษา สี่ห้า เรื่องนี้ คุณไม่ได้เต็มหรอก ยี่สิบห้า ไม่มีใครได้เต็มหรอกวิชาความรู้รอบตัวเนี่ยแต่อย่างน้อย สิบสี่ สิบห้า สิบหก ข้อเนี่ยมีคะแนนออมไว้ในมือใช่ไหมล่ะ คุณก็จะเหมือนมีกองหนุนมีคะแนนมันหนุนให้กับคุณเพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปหรือติดดาวได้เลย นะครับนี่คือ คอร์สติวกลุ่มสายงานสัสดีนะครับ รหัส เอส เอส ดี หนึ่ง เพราะฉะนั้นคอร์สติวของอาจารย์น่ะในกลุ่มสายงานสัสดีอาจารย์จะมีสองอย่าง หรือว่าสองแบบ แบบแรกก็คือ กลุ่มม้ามืด กลุ่มม้ามืดเนี่ยกับกลุ่ม เอส เอส ดี หนึ่ง ต่างกันยังไง ต่างกันเรื่องบริการแน่นอน กับเนื้อหาสาระ เพราะม้ามืดเนี่ย ราคามันแพงกว่า แต่ผ่อนได้ ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นการดูแลการป้อนข้อสอบ อย่างคุณเนี่ย เอส เอส ดี วัน เนี่ย ให้พิจารณาว่าถ้าคุณมีประสบการณ์มาบ้างแล้ว ใช่ เอส เอส ดี วัน จะเหมาะสมกับคุณเลย เพราะว่า คุณสามารถที่จะต่อยอดแนวคิดของตัวเองได้ ว่าอาจารย์ติวมาเท่านี้ เราสามารถไปหาเนื้อหาอื่นๆ นอกขอบเขต นอกคอร์สติวได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีประสบการณ์มาเลยเนี่ย อาจารย์แนะนำเป็นคอร์สม้ามืดเลย เพราะอาจารย์จะกระทุ้งคุณตลอดเวลาเลย คุณไปดูได้เลยในคอร์สม้ามืด ม้ามืดเนี่ยอาจารย์จะเข้มมากนะครับ อาจารย์จะไม่ค่อยอ่อนอะไรให้กับใครเลย ทุกๆคน ที่ตอบคำถามอาจารย์มา ต่อให้ตอบถูกด้วย อาจารย์ก็จะต้องถามว่าทำไมถึงตอบข้อนี้ คุณจะต้องมีเหตุผลมาตอบให้อาจารย์จนเป็นที่น่าพอใจอาจารย์ถึงจะยอม เสร็จแล้วก็จะมีการสอบ ก่อนสอบอาจารย์ก็จะโพสต์วิดีโอเข้าไปก่อนเลย คุณไปศึกษานะ เสร็จแล้วคุณก็มาศึกษาหลังสอบ เพราะฉะนั้นคอร์สม้ามืดเนี่ย สำหรับคนที่ ไม่มีประสบการณ์และมีความมุ่งมั่นจริงๆนะครับ เพราะคอร์สม้ามืดเนี่ยสามารถส่งคนเข้าไปเป็นนายทหารสัญญาบัตรโอ้โหจำนวนมากมายนะครับในทุกๆปี เพราะฉะนั้นข้อความแตกต่างระหว่างคอร์สม้ามืดกับคอร์ส เอส เอส ดี วัน เนี่ยแตกต่างกันที่ การดูแลนะครับ การดูแล เอส เอส ดี วัน เนี่ยคือคุณจะฝึกด้วยตนเอง ฝึกตามวิดีโอไป แต่ม้ามืดเนี่ยอาจารย์จิกทุกวันทุกเช้า ไม่งั้นก็วันสองวัน อาจารย์จะป้อนข้อสอบ อาจารย์จะมีอะไรให้เรื่อยๆ กระตุ้นไม่ให้คุณรู้สึกเบื่อ ให้คุณรู้สึกว่ามีกำลังใจ ให้คุณรู้สึกว่านึกสภาพดิการฝึกคนเดียวเนี่ย สองสามวันเดี๋ยวก็เบื่อแล้ว เพราะระยะเวลาสอบมันตั้ง ระยะเวลาสอบมันอีกตั้งนาน ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เคยพูดเสมอว่า การที่มีคุณมีข้อสอบดีๆ ข้อสอบเจ๋งๆ ข้อสอบเป้งๆ อะไรของพวกคุณน่ะ มันยังไม่สำคัญเท่ากับว่า วันที่คุณเบื่อหน่าย วันที่คุณเหนื่อยล้า คุณจะสามารถลุกขึ้นมาฝึกได้หรือไม่ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นคอร์สม้ามืดสำคัญคือแรงบันดาลใจ ให้คุณสามารถที่จะมี อะไรอ่ะ มีสาย มีสายเขาเรียกสายน้ำมันเติมให้คุณตลอดเวลาเป็นจนถึงวันสอบ นะครับ อาจารย์ก็แนะนำวิธีการใช้แบบนี้ เหมือนกันสามารถเข้าไปใช้ได้ทั้งโทรศัพท์มือถือนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่คำว่าคู่มือนะครับเนี่ยตาม
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอให้ทุกท่านนะครับเปิดชีต
ที่อาจารย์ชี้ เสร็จแล้วคำว่าไฟล์ก็จะเป็นไฟล์ข้อสอบก็แค่นี้เอง
เปิดชีตที่ชื่อรหัส ที พี แปด
นะครับ
ที่ปรากฏตรงปรากฏตรงต่อหน้าท่านนะครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ปุญจะมาแนะนำคู่มือเตรียมตัวสอบกลุ่มสายงานสัสดีนะครับ ที่ชื่อว่ารหัส เอส เอส ดี หนึ่ง แบบฝึกด้วยตนเองคู่ขนานวิดีโอติว ในคู่มือเตรียมตัวสอบรหัส เอส เอส ดี หนึ่ง เนี้ย สิ่งที่เราจะได้รับ หนึ่ง ตำราแนวข้อสอบและสรุปนะครับ เป็นรูปเล่มของวิชาสายงานสัสดีจำนวน สอง เล่ม สอง จะเป็นห้องติวออนไลน์ มีวิดีโอติวพร้อมไฟล์ข้อสอบพิเศษนะครับ นะครับ วัตถุประสงค์เพื่อต่อยอดแนวคิดการฝึกต่อไปนะครับ เป็นการสร้างระบบการจดจำที่แม่นยำ สาม จะได้รับไฟล์ตำราวิชาของสายงานสัสดีจำนวน สี่ ไฟล์นะครับ ตามภาพที่ปรากฏเพื่อเอาไว้สืบค้นหรือว่าอ้างถึง สี่ คุณจะได้รับห้องติวออนไลน์วิชาบังคับ วิชาบังคับพื้นฐานก็คือ สี่ วิชานะครับ พร้อมแนวข้อสอบนะครับ ชุดที่อาจารย์ได้โฟกัสไว้แล้ว รวมถึงความรู้รอบตัวในมิติ ที่โฟกัสเจาะลึกที่ใช้ออกสอบเป็นประจำที่เกี่ยวข้องกับกองทัพ ประวัติศาสตร์ชาติไทยตัวในมิติต่างๆ นี่จะไม่ได้เป็นรูปเล่ม ทีนี้เรามาดูวิธีการฝึกเราจะทำยังไง หลายๆคนการฝึกแบบเดิมๆก็คืออ่าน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 แต่ตำราแล้วก็ท้อแท้ไม่มีแรงบันดาลใจ นี่คือรูปแบบที่อาจารย์ปุณออกแบบมาจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ใช้กันมาตลอด และได้ประสบความสำเร็จ อาจารย์จะแนะนำแนวทางวิธีการใช้คู่มือให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง อันดับแรกคุณต้องทำการทดสอบประเมินผลก่อนเลย ก่อนที่คุณจะอ่านตำราก่อนที่คุณจะฝึกอะไรนะครับ ลิงก์ห้องสอบนะครับ คุณเข้าไปสอบก่อนเลยอันดับแรก มีทั้งหมด สี่ วิชา จากนั้นในขั้นตอนที่สอง คุณก็มาศึกษาวิดีโอข้อสอบที่คุณทำไปเนี่ย อาจารย์ก็จะมาอธิบายเฉลยว่าเป็นยังไง ทำไมถึงตอบข้อนี้อะไรแบบนี้ ส่วนวิชาสัสดีคุณก็ดูการติวสดนะครับ คุณจะได้เห็นภาพ คุณจะเกิดแนวคิด คุณจะเห็นเทคนิคต่างๆ ที่เปรียบเสมือนทางลัด นี่แหละ แรงบันดาลใจหรือว่าแรงบวก ที่จะทำให้คุณไปต่อยอดการฝึกได้อย่างต่อเนื่องจนถึงวันสอบนะครับ อาจารย์จะฝากไว้ว่าการที่เราจะมาสืบค้นไขว่คว้าหาข้อสอบว่าข้อสอบนี้ดี ข้อสอบนี้ไม่ดี ข้อสอบนี้ตรง หรือข้อสอบนี้ไม่ตรง ตรงนั้นนะมันไม่ใช่ปัญหา ปัญหาที่สำคัญของผู้เข้าสอบก็คือว่าอะไรที่จะเป็นแรงบันดาลใจ หรือจะเป็นพลังให้กับเรา ให้เราได้ฝึกฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ ใช้คำว่าอย่างต่อเนื่อง ลองนึกภาพตาม ในวันที่เราขี้เกียจ ในวันที่เราเหนื่อยล้า ในวันที่เราท้อแท้ไม่มีอารมณ์จะฝึก นี่แหละ นี่สิ่งเหล่านี้ นี่คือรูปแบบที่อาจารย์ปุณออกแบบมา ได้ตรงกับความต้องการของน้องๆในทหารประทวนนะครับ เรารู้เราเข้าใจซึ่งกันและกันว่า ทุกๆคนมีภารกิจนะครับ ภารกิจที่รัดตัวมาก ไอ้คั้นจะปลีกเวลามาฝึกเอง แบบไม่มีทิศมีทาง ฝึกได้แป๊บเดียวสายป่านคุณก็หมด ไฟคุณก็หมดแล้ว คุณก็ทิ้งแล้ว เนี่ย นี่คือรูปแบบที่อาจารย์ออกแบบมาเป็นขั้นเป็นตอน กับสิ่งที่เรียกว่าเครื่องมือการฝึก เปรียบเสมือนทางลัดสู่ความสำเร็จนะครับ ที่ใช้กันมาจากรุ่นสู่รุ่น หลังจากน้องสอบเสร็จ ดูวิดีโอติวเสร็จเรียบร้อย น้องก็ออกแบบวางแผนการฝึกของตัวเองได้เลย ใครมีภารกิจยังไงวันเวลาไหน ทุกคนมีภารกิจไม่เหมือนกันในเรื่องของเวลาการเตรียมตัวฝึกนะครับ เทคนิคก็คือทำซ้ำๆ ทำบ่อยๆ ทำนานๆ ทำมากๆ ก็แค่นี้เอง และสุดท้ายอาจารย์ปุณก็มีกลุ่มไลน์ให้ กลุ่มไลน์ในที่นี้ก็คือเอาไว้นัดหมายการติวสดหรือว่าการสอบประเมินผลในบางครั้งนะ แต่ไม่ทุกครั้ง ร่วมกับคอร์สใหญ่ก็คือร่วมกับคอร์สม้ามืดคอร์สนะครับ ก็เป็นนะครับสำหรับห้องติวเนี่ยไม่มีหมดอายุนะครับ น้องเข้าติวได้ตลอดเวลาสำหรับคู่มือการเตรียมตัวสอบกลุ่มสายงานสัสดี รหัส เอส เอส ดี หนึ่ง จะมีสองแบบสองราคา ในแบบแรกจะเป็นแบบรูปเล่มของสัสดีเลยสองเล่ม ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ค่าจัดส่ง ยี่สิบห้า บาท ตำราจะหนามากๆนะครับ มีทั้งสรุปทั้งข้อสอบรวมอยู่ในนั้น ในแบบที่สองจะเป็นแบบไฟล์นะครับ ไฟล์ทั้งสองอย่างเลย เป็นไฟล์ทั้งวิชาพื้นฐานทั้งวิชาสัสดี ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็มีสองแบบเท่านั้นนะครับ สนใจสั่งซื้อและเข้ากลุ่มไลน์ได้ทันทีนะครับ ตามหมายเลขที่ปรากฏ ไอ ดี ไลน์อาจารย์ปุณ